ครม.อนุมัติร่างกฎหมายต่ออายุใบขับขี่ไม่ต้องทดสอบสมรรถภาพร่างกายต่อออนไลน์ได้ไม่ต้องมาขนส่งครับในเรื่องนี้นายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยนะครับว่าทางคณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงการขอและการออกใบอนุญาตขับรถและการต่ออายุใบอนุญาตขับรถตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอซึ่งเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมกฎกระทรวงการขอและการออกใบอนุญาตขับรถและการต่ออายุใบอนุญาตขับรถพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามซึ่งก็มีสาระสำคัญดังนี้ครับข้อแรกครับให้ยกเว้นการทดสอบสมรรถภาพของร่างกายสำหรับการขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถซึ่งผู้ที่ขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถนี้นะครับต้องมีอายุไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดหรือไม่มีเงื่อนไขด้านสมรรถภาพร่างกายตามที่อธิบดีกรมการขนส่งทางบกได้ประกาศกำหนดไว้ครับและส่วนในข้อนี้นะครับกำหนดให้ผู้ขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถซึ่งมีอายุและเงื่อนไขของสภาพร่างกายหรือเงื่อนไขอื่นก็คือไม่ตรงตามที่อธิบดีกรมการขนส่งทางบกได้ประกาศกำหนดแล้วคนกลุ่มนี้นะครับจะต้องทดสอบสมรรถภาพของร่างกายซึ่งอย่างน้อยต้องทำการทดสอบความสามารถของปฏิกิริยาและทดสอบสายตารวมถึงผ่านการอบรมด้วยนะครับส่วนข้อสามครับกฎกระทรวงนี้ให้เริ่มมีผลบังคับใช้พ้นกำหนด เก้าสิบ วันนับตั้งแต่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาครับทางนี้นะครับเพื่อให้การดำเนินการต่ออายุใบอนุญาตขับรถนั้นสามารถดำเนินการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้หรือการต่อออนไลน์ได้นะครับและเป็นไปตามพรบการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งจะทำให้ประชาชนนั้นได้รับความสะดวกลดภาระค่าใช้จ่ายและระยะเวลาในการเดินทางมาติดต่อราชการนอกจากนี้ยังคงมาตรฐานในการตรวจสอบเอาไว้และคัดกรองผู้ขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถต่อไปประกอบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นพิจารณาแล้วเห็นชอบด้วยในหลักการครับ